<laughs> มาไล่เป็ด ภาวินมาไล่เป็ดอ่ะลูก ไปแล้ว เมื่อกี้ยังไล่เป็ดอยู่เลยอ่ะเดินไปเดินไปไหนเดินไป เดินไปเดินไปดิ อังกูอังกู อุ้ย <laughs> เป็ดกินแอปเปิ้ล อุ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะยกขึ้นมาไม่เป็นไรอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ไม่เป็นไร ทำไมอ่ะเป็นไรรองเท้าหลุดเหรอ เท้าหลุดรองเท้าหลวมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ โอเคอ่ะ โอ้โหเป็ดเป็ด อังโกอังโก เป็ดกินแอปเปิ้ลเหรอฮะ ตรงนั้นของเด็กโต แล้ววิ่งไล่วิ่งไล่เป็ดเด็กวิ่งไล่เป็ด ช่วงนี้ชอบหมวกสนุปปี้ค่ะ ใส่ทุกวัน <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วลูกเป็ดมันไม่กลัวคนเลยอ่ะอุ้ยเป็ดสวยด้วยดิเป็ดสวยสวย ภาวินเอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหน
Anka.
อังกะใช่อังกะเป็ดเป็ดอังกะ อังโกอังโก อังโก อ้าวเอกตรงนั้นมีอีกอันหนึ่งนะ อ้าวตอนนี้มีลง มีทรายด้วยนะ แต่ข้างน้ำมีแต่ขี้เป็ดอ่ะ ไม่ใช่ที่เล่นน้ำนะเป็นที่เล่นน้ำของเป็ดไม่ใช่ของคน เป็ดเพียบเลย เป็ดให้อยู่กันอย่างธรรมชาติ เมืองไทยมีแบบนี้ไหมคะ น่าจะไปอยู่บนเตาย่างหมด
น้องเอด้าน่ะ
อ้าวน้องเอด้ามาด้วยเหรอคะเนี่ย น้องเอด้ามาด้วยเหรอคะเนี่ย <laughs> เห็นแต่ลูกตา ดูดจุกอยู่นะ เห็นแต่ลูกกระตา อ่ะพี่วินพี่วินพี่วินโอ้โหพี่วินสนุกใหญ่ พี่วินสนุกไล่เป็ดสนุกใหญ่ เฮ้ ไปแล้วเป็ดลงไปแล้ว เฮโดเฮโด โอ้เนี่ยหน้าร้อนสวยมากเลยมันจะมีดอกไม้ต้นไม้ จะขึ้นเขาจะเอามาลงมาปลูกสวย อีกแป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เริ่มสวยแล้ว <coughs> หมดละนั่นไงนั่น อันนั้นมันนกเนี่ย นกก็ตัวใหญ่เป็ดก็ตัวใหญ่ ภาวินภาวิน นั่นมันไล่ตัวนั้นอยู่ <laughs> วิ่งน่ารักดิ บายบาย ภาวินตัวนี้ภาวิน ไปโอ้โหบิน เป็ดบินเป็ดบิน โอ้ย บาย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 อังกะ บายอังกะ เอ้ย ภาวินน่ะ วิ่งนี่ อย่าลงตามเป็ดไปนะอย่าลงตามนะ แอนตา stop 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 ดูเป็ดดูตรงนี้ ไม่ลงไม่ลง ว้ายระวังนะระวังนะโดนจู่โจมภาวินลงไม่ได้ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ลูกลงไม่ได้เปียกเปียก ลงไม่ได้ลงไม่ได้เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะ ยังอีกยังอีก ยัง เดี๋ยวตก ดูนั่นดูนี่ นู่นนู่นโอ้ย
Många. Oj.
อุ้ย เฮ้ยเยอะเดิน
Många.
อุ้ยทำไมมันจิกคอกันอย่างนั้นน่ะ นี่นี่นี่ดูดูดูมันจิกอะไรเนี่ยมันทำอะไรกันน่ะ อ๋อมันจิกหัวกันเองทำไมอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ ไปแล้ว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 
Bye.
บาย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 
Angka.
อ่ะอังกะอังกู นะบาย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 
อาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำบอสอ่ะ
Precis, jag kommer bli någon.
Stoppa sig. Efter. Nej. Slänger inte.
Nej, jag gör inte.
Nej. จะเป็นป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน เดี๋ยว ฮะ
Titta fågel.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จอมไล่เป็ด
Inte
ไปแล้วอ่ะ อ่ะฮะ อืม ภาวิน หนาวอ่ะ หนาวป่ะลูก <laughs> ชอบจังชอบจัง ตัวไล่เป็ดตัวไล่เป็ด อะ ลูกมันตกใจหมดแล้วน่ะ มันบินหนีหมดแล้ว มันบินหนีหมดแล้ว อุ๊ยภาวินหุ่นบ้าว
Meow, meow.
บ้าว บ้าว
Bye.
บาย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 
Baba hunden.
บายบายบอกบายบาย hunden บายบาย valpen สนุกอยู่คนเดียว stop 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 ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำอ้วย ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวเปียกนะเดี๋ยวเปียกนะ ลงไม่ได้ภาวิน akta อยู่ตรงนี้อยู่แค่ตรงนี้เข้าใจไหม
เปียกเนี่ย
เปียก
อาเปียก
เปียก
อังกา
มันก็เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวปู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  คนละคนละคนละอู้ สวยสวยเดี๋ยวก็หน้าทิ่มมาเราอ่ะ สวยสวยดูดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ด น้ำตื้นๆไม่มีอะไร
Angka
อังกามาเหรอ ใช่เหรอ
Många.
อ่ะมองเนี่ยมองอ่ะอังกู ไปมาม่าจะปิดวิดีโอแล้วนะ อ่ะมาม่าปิดวิดีโอแล้วพาวินเฮโดเฮโดมาม่า เฮโดก่อน เฮโด อ่ะเฮโดตรงนี้ก่อนมาม่าจะปิดแล้ว อ่ะ bye bye พาภาวินไปดูของอย่างอื่นกันนะคะ bye bye เดี๋ยวภาวินตกน้ำก่อนไม่ใช่อะไร bye bye ครับผม